โอเค เปิดคลิปอย่างสวยงาม จบบนม้าแล้วเรา สวัสดีทุกคนนะคะกันด้วยนะวันนี้นะคะวิวนะคะก็ มาพบกับวิวนะคะในช่องวิวเดลี่หรือยูซังกันแล้วค่ะวันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมีเรื่องดีนะคะ มาประกาศสำหรับแฟนๆชาวคิเมซุโนะยายบาดาบพิฆาตอสูรกันอีกเช่นเคยค่ะ ถ้าไม่เสียนาฬิกาเสียเวลานะคะ เรานะคะก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เห็นก็ตามชื่อคลิปนั่นแหละนะคะ ก็เรานะคะก็จะรู้จักนะคะกับค่าย Ufotable นะคะ หรือค่ายนะคะที่ทำอนิเมะโด่งดังไว้มากมายค่ะ หรือถ้าดังที่สุดในปีนี้นะคะก็คือคิเมซุโนะยาบะดาบพิฆาตอสูรนั่นเองค่ะ โอเคขี้เกียจ spoil แล้วค่ะ 5 พฤศจิกายนปีนี้นะคะ ก็จะได้พบกับคิเมซุโนะยาบะที่เข้าในไทยค่ะ โดยค่ายนะคะซีนีมานะคะก็ได้ประกาศไว้ค่ะว่าจะเอานะคะคิเมซุโนะยาบะดาบพิฆาตอสูรของเราเนี่ยที่เรารอคอยนะคะ มาใส่นะคะในวันที่ 5 พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ก็ในตัวแอปนะคะเขานะคะก็ได้บอกมาค่ะ คือวิวว่าเขาไม่โกหกหรอกถ้าโกหกคือทุกคนแบบชาวแฟนๆคิเมซุโนะยาบะนะคะ คงไปตืบเขาทิ้ง โดยนะคะสำหรับค่าย Ufotable เนาะเขานะคะ ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเข้าเนี่ยจะเป็นซับไทยนะคะ หรือภาษาไทย แต่คือว่าวิวเนี่ยอยากให้เป็นซับไทยมากกว่าคือวิวอะอยากฟังเสียงอาคาสะไว้ไม่มีอะไรประมาณนั้นหรอกนะก็คืออ่านมังงะคืออ่านจบแล้วใช่ไหมคือตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็คงรอ the movie อย่างเดียวนั่นแหละคือใช่แน่แน่นอนวิวดูใครไม่ผิดหรอก สำหรับนะคะ ถ้าใครนะคะไม่เคยดูดาบพิฆาตอสูรนะคะ ก็หรือคิเมซุโนะยาบะเนี่ยก็ไปกดหาเลยค่ะอนิเมะเรื่องนี้นะคะ สนุกมากเลยค่ะในจักรวาลล้างโลกเลยค่ะ แต่ว่านะคะก็ความสุขเนี่ยก็มาพร้อมกับความสงสัยกันอีกใช่ไหมคือที่เขาเนี่ยบอกว่า เข้านะคะในแบบเป็นภาษาไทยหรือซับไทยน่ะคือวิวก็ไม่รู้นะ แต่ไอที่วิวเนี่ยอยากจะให้มันเข้าที่สุดนะคะก็คือ ถ้ามันเข้ากรุงเทพอย่างเดียวนี่ <laughs> วิวนะคะ ก็คง <laughs> อ้อนวอนพ่อแม่ค่ะ ไปในการไปดูคิเมซุโนะยาบะ วิวเนี่ยอยากให้มันเข้าทุกโรงนะคะ เพราะวิวอยู่นครนายกเนี่ยคือต้องขอไปแค่ปราจีนบุรีก็พอแล้วนะ ก็นะคะสิ้นสุดการรอคอย เดือนพฤศจิกายนสักทีค่ะ นี่ได้ดูเร็วด้วยนะคะเนี่ย ก็ทางค่ายนะคะก็จะมาบอกมาประมาณนี้ค่ะ แต่ดูดิคะว่าเขาจะเอาคนดังคนไหนนะคะมาพากย์ ก็ฝากติดตามผลงานของวิวด้วยนะคะ แล้วก็ ผลงานของคิเมซุโนะยาบะด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็สิ้นสุดนะคะ การเล่าข่าวเช้าวันนี้ค่ะ ก็ ฝากทุกคนนะคะ ไปดูด้วยนะคะ ดูแทนวิวก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย จงไปตายซะไอโควิด